ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูไพ่ random เสี่ยงทายกันนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ผมใช้ไพ่2สำรับในการดูส่งเสริมพลังงานซึ่งกันและกันเพื่อความแม่นยำสูงสุดนะครับ ประมาณนี้การดูดวง random นี้เป็นการเสี่ยงทายนะครับ เสี่ยงทายและทำนายไปตามตำราสากลบวกกับประสบการณ์ของผม และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับทำใจให้สบายๆสงบเป็นสมาธิระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์พระคุณบิดามารดานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือนะครับ หรือจะทำใจให้โล่งๆว่างๆสบายๆก็ได้เช่นกันนะครับ ทำใจสบายๆนะครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ รักครั้งใหม่ของคุณคือใคร เขาจะเข้ามาพร้อมความโชคดีน่าสนใจนะครับ ไพ่ใบแรกที่คุณได้ก็คือ โอ้ Death มาเลย คุณไม่ต้องกลัว Death นะครับ Death ใบเดียวอาจจะน่าตกใจสักหน่อย แต่จริงๆแล้วความหมายใบนี้ไม่ได้แย่อย่างที่คิด Death เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางดีหรือไม่ดีก็ได้ขึ้นอยู่กับไพ่ขยายและบริบทอื่นๆ เดี๋ยวมาดูไพ่ขยายกันนะครับ แต่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน บางท่านอาจจะเลิกกับคนรักมา หรืออาจจะผิดหวังจากใครมาก็แล้วแต่คุณไม่ต้องกังวล ผมยังเชื่อมั่นว่าพลังงานใบต่อๆไปจะออกมาส่งเสริมให้มีความเจริญก้าวหน้าหรือดียิ่งขึ้นไปนะครับ Death ไปแล้วใบถัดไปคืออะไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ นั่นไง ราชาดาบ King of Swords ในไม่ช้าถ้าคุณเคยผิดหวังมานะ คุณจะลุกกลับมาฟื้นคืนสภาพจิตใจร่างกายกลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งทั้งกายและใจคุณไม่ต้องกลัว หรืออีกความหมายหนึ่งแปลว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี คนที่มีอำนาจคอยสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลัง เขาจะไม่ทิ้งคุณเด็ดขาด ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ จะเป็นอย่างไรต่อไป Wheel of Fortune โชคดีมาละWheel of Fortune ไพ่กงล้อโชคชะตา ปกติเป็นได้ทั้งโชคดีและไม่ดีหมุนวนไปตามวงล้อแห่งโชคชะตา แต่บริบทแบบนี้หัวข้อแบบนี้คำถามแบบนี้ผมมองว่าเป็นความโชคดีนะ มีทั้ง Death มีทั้งราชาดาบและ Wheel of Fortune ผมเชื่อมั่นว่าคุณกำลังจะถึงจุดหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมรับไว้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวมาดูใบขยายถัดๆไปกันนะครับ สามใบแรกอาจจะยังบอกอะไรได้ไม่มากมายนัก ยังไม่ต้องกังวล ใบต่อไปจะบอกอะไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหเด็กถือไม้เท้า Page of Wands มีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะโดดเด่นมาเลยหรือจะเป็นธุระส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ยังไม่เด่นชัดเดี๋ยวขอใบขยายเพิ่มอีกหน่อยสิครับ คนคนนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับคุณหรือไม่อย่างไร ความเปลี่ยนแปลงใดๆในชีวิตคุณจะเกิดขึ้นอย่างไรกับใครได้บ้าง ขอให้ไพ่ใบถัดไปออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหหนึ่งดาบ Ace of Swords ไพ่ดาบปกติเป็นไพ่อุปสรรคแต่ยกเว้นหนึ่งดาบหนึ่งดาบคือความมุ่งมั่นตั้งใจจริงความแน่วแน่แบบนี้ถ้าคุณตั้งใจจริงในสิ่งใดคุณจะสมหวัง โอเค ไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผมอยากรู้ว่าชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดกับใครอย่างไรและเมื่อไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห8ไม้เท้า Eight of Wands สบายใจได้ผมบอกแล้วไงคุณไม่ต้องกลัวเดทใบแรกการเปลี่ยนแปลงมาถึงและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี8ไม้เท้า Eight of Wands การพุ่งทะยานไปข้างหน้านะครับความพัฒนาก้าวหน้าทั้งหลายการประสบความสำเร็จอย่างไม่หยุดยั้งมาแล้วรับไว้เลยการเปลี่ยนแปลงที่ดีกำลังจะมาการงานโดดเด่นมากนะแล้วถ้าการงานดีเดี๋ยวการเงินดีตามความสัมพันธ์ดีตามเองคอยดูสิอ้าว เชื่อได้เลยตามหน้าไพ่ ไพ่ทาโร่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะครับ มาดูกันต่อนะครับใบถัดไปจะบอกอะไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้ห้าดาบ Five of Swords ชัดเจนเลย ใบนี้ก็ไม่เชิงเป็นอุปสรรคแต่เขามาบอกว่าถ้าคุณละทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นได้นะ ไม่ต้องไปมองอดีตมากมายนะขอให้เดินหน้าต่อไปคุณจะก้าวหน้าอย่างแน่นอนย้ำเลยว่าขอให้เชื่อใน8ไม้เท้าคุณกำลังอยู่ในภาวะและช่วงเวลาของความก้าวหน้าอย่าห่วงหน้าพะวงหลังแล้วคุณจะเจริญนะครับประมาณนี้ไปกันต่อเลยนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ขอให้การเสี่ยงทายนี้ออกมาอย่างแม่นยำ โอ้เด็กถือถ้วย Page of Cups สองเด็กแล้ววันนี้เด็กไม้เท้าแล้วก็เด็กถ้วยมีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยสูงมากๆเลยนะเป็นไปได้ด้วยว่าจะมีคนอายุน้อยเข้ามารักมาชอบคุณแบบนี้แต่ยังไม่ฟันธงเดี๋ยวดูใบขยายต่อไปสิเอาให้ชัวร์เอาให้ชัด แนะนำเลยนะว่าดูให้จบตั้งแต่ต้นจนจบคลิปอย่ากดข้ามนะครับเพราะการเสี่ยงทายนี่คือการเปิดไพ่สด ไพ่ดีๆพลังงานดีเยี่ยมอาจจะออกมาได้ตอนไหนก็ได้ทุกเมื่ออย่ากดข้ามนะดูให้จบนะดูให้ตลอดนะ นี่ไงเล่าบอกแล้วอย่ากดข้าม8เหรียญมาแล้วการเงินดีเยี่ยมใบนี้8เหรียญออกมาทำนายการเงินก่อนเลยตามหน้าไพ่ตามตำราสากลถ้าคุณคิดทำการใดอยู่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองการสร้างกิจการส่วนตัวคุณทำได้มีโอกาสเจริญก้าวหน้า8เหรียญ8ไม้เท้ามา รวยเฮงปังกับการทำงานแน่นอนหมายความว่าเป็นช่วงดวงดีทำมาค้าขึ้นแบบนี้ดวงดีไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆแล้วจะร่ำจะรวยไม่ใช่นะครับดวงดีแปลว่าฟ้าเปิดทางสว่างทางสะดวกหยิบจับอะไรก็จะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายขยันขันแข็งพูดดีคิดดีทำดีประมาณนี้ ยินดีล่วงหน้าแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร มาลุ้นกัน ผมในฐานะผู้เปิดไพ่ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ผมในฐานะผู้เปิดไพ่ก็ลุ้นไปด้วยกัน เสี่ยงทายไปด้วยกันสดๆ โอ้ The Moon คุณกังวลอะไรหรือเปล่าคุณกำลังลุ้นอะไรอยู่รอคอยสิ่งใดอยู่ ขอให้เชื่อใน8ไม้เท้าเชื่อใน8เหรียญคุณมีโอกาสได้สูงมากเพียงแต่ตอนนี้ระมัดระวังความคิดสักหน่อยนะบางทีความคิดความกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนกลางคืนจะทำให้คุณนอนไม่หลับหรือเกิดความวิตกกังวลเกิดความเครียดโดยใช่เหตุระวังความคิดสักหน่อยแล้วชีวิตคุณจะไปโลดก้าวหน้าเลยนะครับขอให้เชื่อมั่นนะ เดี๋ยวมาดูใบถัดไปสิ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องกังวลวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลย เดทก็ไม่ใช่ไพ่เสียผมมองว่าเขามาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ <laughs> สบายใจได้ ราชาไม้เท้า King of Wands โดดเด่นมากตัวคุณเองมีโอกาสพัฒนาในสายงานของคุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้าเติบโตนะอย่างแรกนะเรื่องการงานใบนี้มามีโอกาสพัฒนาได้เลื่อนตำแหน่งหรือถ้าคนที่ไม่ได้ทำงานประจำทำงานอิสระแปลว่าผู้คนจะเข้าหาคุณเยอะลูกค้าเยอะอะไรแบบนี้โดดเด่นในสายงานของคุณเองไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่และความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณจะได้รับความใส่ใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ความเมตตาจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะครับรับไว้เลยนะ สุดยอด ดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะบอกแล้วนะพลังงานดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ถ้ากดข้ามคุณอาจจะพลาดสิ่งดีๆไปอย่างน่าเสียดาย นี่7ไม้เท้า คุณมาถูกทางแล้ว Seven of Wands ใบนี้ดูเหมือนอุปสรรคแต่ไม่ใช่ซะทีเดียวใบนี้บอกว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยมากขึ้นเพราะว่ามีอะไรเขาเรียกว่าการทุกการเติบโตจะต้องมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นคุณมาถูกทางแล้ว7ไม้เท้า8ไม้เท้าราชาไม้เท้าออกมาร่วมกันวันนี้การงานเด่นจัง เราดูเรื่องความสัมพันธ์นะเนี่ย หรือว่าความสัมพันธ์นี้จะมาจากการงานเดี๋ยวขอไพ่ขยายเพิ่มหน่อยสิ ลุ้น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 พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนี่จริงๆด้วย การงานจะชักนำพาความรักดีๆมาให้งานดีเงินดีความรักดีๆตามมาความสัมพันธ์ดีๆตามมา3เหรียญ Three of Pentacles สังคมคุณจะกว้างขึ้นคุณจะได้ connection ใหม่ๆมากขึ้นพบปะผู้คนมากขึ้นและผมมองว่าผู้คนที่จะมาจาก connection นี่แหละที่จะดึงดูดความรักดีๆความรักครั้งใหม่เข้ามาและเขาจะนำความโชคดีมาให้คุณด้วยไม่ธรรมดานะครับเปิดหูเปิดตาให้กว้างๆเลยนะขออนุญาตแนะนำเลยนะช่วงเวลานี้ถ้าใครเคยหงอยเหงาอยู่เก็บเนื้อเก็บตัวออกงานสังคมไปพบปะผู้คนไปไหนไปกันที่ทำงานชวนไปไหนไปกับเขาอย่าปฏิเสธพบปะผู้คนเยอะๆได้ connection ใหม่แน่นอนคนค้าคนขายมีโอกาสได้ลูกค้าเพิ่มด้วยนี่ ไม่ธรรมดา การงานนี่แหละจะชักพาคนรักดีๆมาให้ผมว่านะเดี๋ยวมาดูใบขยายถัดไปกันสิครับ ชัดๆผู้ใหญ่ให้โชค The Emperor The Emperor ไพ่จักรพรรดิตัวคุณเองจะเติบใหญ่มีอำนาจวาสนามากขึ้นเป็นช่วงดวงดีช่วงเปลี่ยนผ่านชีวิตที่เคยลำบากหรือเคยมีปัญหาหรือเคยติดขัดใดๆจะปลอดอุปสรรคปัญหาจะถูกคลี่คลายได้และคุณจะเติบโตด้วยตัวคุณเองนี่คือคำทำนายที่1ส่วนคำทำนายที่2ยังคงยืนยันว่าไม่ว่าคุณจะทำงานใดอยู่ก็แล้วแต่ทำอะไรอยู่ก็ตามแต่คุณจะได้รับความเมตตาสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีมาก ประมาณนี้และชาวธาตุไฟราศีเมษก็เด่นนะครับประมาณนี้เลย เรื่องธาตุเรื่องราศีดูเป็นองค์ประกอบเท่านั้นไม่ต้องยึดติดนะไม่ต้องไปล็อกสเปคมาดูกันต่อสิครับพลังงานเข้มข้นมาก Emperor ออกมาไม่ธรรมดา นอกจากผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนแล้วนะตัวคุณเองมีโอกาสเติบโตได้แบบก้าวกระโดดได้ด้วย แล้วก็โอ้โหชัดเจนราชาถ้วยมาแล้วรักครั้งใหม่ของคุณเขาแสดงตัวแล้วครับราชาถ้วย King of Cups ตัวแทนของผู้ใหญ่ใจดีหรือใครก็แล้วแต่อายุไม่จำกัดอายุไม่เกี่ยวนะครับอยู่ที่ว่าถ้าใจตรงกันสักอย่างคนคนนี้จะเข้ามารักคุณเข้ามาชอบคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ดีครั้งใหม่ของคุณคนคนนี้ใจดีมากๆใจดีใจดีอ่อนโยนสุภาพอ่อนหวานนุ่มนวลเรียกว่าเป็นบุคลิกของคนใจดีมากๆมีเมตตามากๆและมี power มีอำนาจด้วยไม่ธรรมดาไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นชายหรือหญิงคุณจะเป็นหญิงหรือชายในพลังงานรวมความราชาถ้วยเป็นตัวแทนของคนใจดีมากๆรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นคนใจดีมากๆและโดดเด่นที่คนธาตุน้ำด้วยนะราศีมีนกรกฎพิจิกนะครับและย้ำนะว่าราศีเรื่องธาตุต่างๆนี้ดูเป็นแนวทางไม่ต้องล็อกสเปคนะครับจริงๆแล้วเขาหรือเธอจะเป็นคนราศีใดธาตุใดก็ได้แต่ว่าราศีธาตุน้ำก็เด่นเช่นกันนะครับประมาณนี้คนคนนี้ใจดีมีโอกาสเข้ามาทางการงานทาง connection และจะมาเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดีของคุณต่อให้ยังไม่รักกันแบบคนรักคนคนนี้จะเริ่มต้นความเป็นเพื่อนที่ดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาผูกสมัครรักใคร่ผูกสัมพันธไมตรีที่ดีกับคุณส่งเสริมพากันไปเจริญก้าวหน้าเอ้าอย่าลืม8ไม้เท้านะอย่าลืม8ไม้เท้าความก้าวหน้ามาคนดีๆมาชีวิตช่วงนี้คุณจะดีขึ้นแน่นอนถ้าใครเคยมีปัญหาอยู่ ลืมมันไปซะนะแกล้งลืมไปก็ได้บางทีอาจจะเราคนเราลืมอดีตยากแต่ว่าแกล้งลืมไปก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะสิ่งดีๆมาแล้วนะครับ ขอให้เชื่อมั่นว่ามันจะต้องดีขึ้น คนเรามีความหวังอยู่เสมอ และความหวังจะเป็นจริงได้นี่ อัศจรรย์ไพ่ทาโร่พูดไม่ทันขาดคำความหวังจะเป็นจริงได้3ถ้วย Three of Cups ออกมาเลย ยินดีด้วยนะครับ3ถ้วย ไพ่แห่งการเฉลิมฉลองผู้คนชัยโยยินดีนะชูถ้วยกันดื่มกันอิ่มหนำสำราญคุณเห็นนะ3ถ้วยนะคนที่ดูไพ่เป็นประจำย่อมรู้ดีว่าใบนี้หมายถึงความชัยโยโห่ร้องโห่หิ้วแบบว่าโอ้โหการเฉลิมฉลองยินดีเรื่องใดๆก็แล้วแต่และยังเป็นตัวแทนของความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะอย่าไปตีความว่าสามเศร้าเราสามคนอะไรไม่ใช่ใบนี้คือความเฉลิมฉลองยินดีตามรูปตามหน้าไพ่เลยผู้คนชัยโยโห่ร้องเนี่ยเป็นงานเลี้ยงฉลองแบบเนี้ยนะครับรับไว้เลย พูดไม่ทันขาดคำความยินดีออกมาแล้วเอ้ยเข้มข้นเข้มข้น เข้มข้นเข้มข้นขอใบขยายอีกสักหน่อยสิครับ โอ้ราชินีดาบ Queen of Swords เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนแรกมีราชาดาบใช่ไหมใช่แล้ว โอเคเจอกันละคู่กันละ เรามีราชาดาบและราชินีดาบออกมาคู่กันวันนี้ไพ่คู่ออกมาแล้วนะครับวันนี้หัวข้อนี้ที่ว่ารักครั้งใหม่ของคุณคือใครเขาจะเข้ามาพร้อมความโชคดีคุณจะได้คู่ที่สมน้ำสมเนื้อสมฐานะศีลเสมอกันฐานะใกล้เคียงกันเข้ามาสนับสนุนกันคุณและเขาเป็นคนที่มีความใจดีมีเมตตาและความเด็ดขาดในคนคนเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าทั้งบูทั้งบุญเวลาลุยก็ลุยได้เวลาใจดีก็ใจดีได้คุณจะได้คู่ที่ศีลเสมอกันไพ่คู่ออกมาละสบายใจละ การเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการงานการเข้าสังคมชักนำพามา connection นำพามาแบบนี้เอ๊ะสบายใจละ เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมาก โอ้โห ยิ้มหวานเลยคุณครับวันนี้The Sun ออกมาละไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลนะพูดไปไม่ทันขาดคำเรื่องความเฉลิมฉลองยินดีเมื่อกี้มีทั้ง3ถ้วยแล้วก็ไพ่ดีๆมากมายวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลยThe Sun มาขนาดนี้สบายใจยิ้มหวานได้เลยนะโชคดีมาถึงแล้วผมถึงบอกไงว่าขอให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามเพราะพลังงานดีๆออกมาได้ทุกเมื่อรับไว้เลยนะครับ The Sun มาแล้วคิดหวังการใดคิดอ่านการใดคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงการเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ครั้งนี้คลิปนี้ณเวลานี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณจะมาได้ดูนะครับไม่ใช่ทุกคนจะได้ดูเรามารับความโชคดีไปพร้อมๆกันนะครับ The Sun มาแล้วโอเคเดี๋ยวไปต่อสำรับที่2นะครับขอไพ่สำรับที่2ขยายความหน่อยว่าไพ่อยากจะมีอะไรบอกเพิ่มเติมหรือไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ใหม่ๆรักครั้งใหม่ของคุณที่เขาจะนำความโชคดีมาให้ด้วยย้ำเลยว่า The Sun มาขนาดนี้มีทั้ง3ถ้วยด้วยไพ่ดีๆอื่นๆด้วยความโชคดีมาแน่นอนพร้อมความสัมพันธ์ใหม่รักครั้งใหม่มาด้วยนะ ใครเคยหงอยๆเหงาๆมาคุณจะสดชื่นมากขึ้น มารับพลังงานดีๆไปด้วยกันนะครับ ไพ่สำหรับที่2มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห Temperance สบายใจเลย ยิ่งเป็นการตอกย้ำเพิ่มเติมว่าคุณมาถูกทาง ช่วงเวลานี้ขอให้ balance ชีวิตจัดสมดุลชีวิตดีๆ อย่าทำอะไรสุดโต่ง อย่าน้อยไป อย่ามากไปทำอะไรแต่พอดีแล้วชีวิตคุณจะดีนะครับ บางทีบางท่านอาจจะโหมงานหนักเกินไประวังสุขภาพระวังป่วยนะ หรือบางท่านพักผ่อนชิลๆมากเกินไปก็ระวังจะเกิดปัญหาใดๆแทรกซ้อนตามมาก็ขอให้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตเรียกว่าไม่ประมาทเป็นใช้ได้นะ แล้วก็ โอเค ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมอีกเล่ามาเลยเล่าเรื่องมาเลย พวกเรารอฟังกันอยู่ ข่าวดีข่าวดี ความสัมพันธ์ที่ดี การงานการเงินที่ดี เอาสิโอ้โห6ถ้วย Six of Cups คนกันเองบอกแล้ว คุณจะได้โชคดีจากคนกันเอง มิตรภาพที่ดี มิตรเก่าเพื่อนเก่าก็ได้ หรือแม้แต่มิตรใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคยกันดีนัก แต่เห็นหน้าเห็นตากันอยู่ รู้จักกันแล้วในระดับหนึ่งประมาณนี้ หรือจะเป็นความโชคดีจากคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะ รักต่างวัยก็ได้ใบนี้6ถ้วยทำนายได้หลายอย่าง แต่ที่แน่ๆคือคนกันเองนำโชคและความรักครั้งใหม่ของคุณมีโอกาสได้เป็นรักต่างวัย ความสัมพันธ์ต่างวัย ใครจะเด็กกว่า ใครจะอ่อนกว่า จะอายุมากกว่าไม่สำคัญจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆคือ แม้จะต่างวัยแต่ใจตรงกันแบบนี้ความ6ถ้วยรับไว้เลย ความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะนำความโชคดีเข้ามาให้กำลังมาแล้วนะครับ ไม่ธรรมดา โอ้ชื่นใจชื่นใจ มาดูกันต่อนะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ อธิษฐานไปด้วยกันนะครับ อัศวินถ้วยเอ็นดูเลย Knight of Cups คนคนนี้จะเข้ามายื่นถ้วยยื่นความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้คุณ ตอนแรกผมมองว่าอาจจะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน ความเป็นมิตรเป็นกัลยาณมิตรกันไปก่อน แต่ถ้าอัศวินถ้วยนี่มาจีบแน่นอน ไม่ใช่แค่เพื่อนละ คนคนนี้คิดกับคุณเกินเพื่อนละ คนกันเองคนรู้จักนี่แหละ คนจากแวดวง connection นี่แหละ ลองสังเกตดูใครใกล้ตัวคุณที่มาทำดีกับคุณเป็นพิเศษ มีท่าทางประหม่าเขินอายคุณ หรือว่าพยายามชวนคุย หรือว่าชวนไปโน่นมานี่เป็นพิเศษที่ดูเกินเพื่อนน่ะเขาจะมาจีบคุณนะลองสังเกตดูนะ ถ้าตรงสเปคคบเลย ถ้ายังไม่ตรงสเปคก็ไม่เป็นไรคบเป็นเพื่อนไปก่อน เพราะว่าคนเราบางทีรูปร่างหน้าตาเป็นองค์ประกอบภายนอก แต่ถ้าลึกๆศึกษาจิตใจกัน เขาเป็นคนน่ารักมาก วันนี้มีทั้งราชาถ้วยทั้งอัศวินถ้วย ตีความว่าเป็นบุคคลเดียวกันที่มีอาจจะมีหลายบุคลิกเขาวางตัวเก่ง วางตัวกับเพื่อนแบบนึง วางตัวกับเจ้านายแบบนึง วางตัวกับลูกน้องแบบนึง วางตัวกับคุณอีกแบบนึง เขาจะทำตัวกลมกลืนกับทุกคนในทุกสถานการณ์ได้อย่างถูกกาลเทศะและเป็นคนใจดีมาก เขาจีบคุณแน่อัศวินถ้วยเนี่ยไม่ใช่มาแค่เพื่อนละ จีบแน่นอน ยินดีด้วยนะ ใครที่รอรักครั้งใหม่อยู่คุณได้แน่นอน ส่วนคนที่ไม่ได้หวังเรื่องความรัก คุณจะได้เพื่อนที่ดี ได้มิตรที่ดี แต่ก็ติงนิดนึง ถ้าคุณมีคู่แล้ว มีคนมาจีบอย่าใจอ่อนนะครับ คู่ของคุณดีอยู่แล้วนะ ประมาณนี้ ถ้าคนมีคู่แล้วมีคนมาจีบก็คบเป็นเพื่อนไป ไม่เสียหาย แต่อย่าไปเกินเลยอะไรนะ คู่ของคุณดีอยู่แล้ว ส่วนคนโสดเต็มที่ได้เลย เขามาจีบคุณแน่ พลังงานน่ารักวันนี้ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับเพิ่มเติมเพิ่มเติมลุ้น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 โอ้โหสองไม้เท้านี่ไงเขามาพร้อมความโชคดีจริงๆตามหัวข้อเป๊ะเลยไพ่ทาโร่ไม่เคยทำให้ผิดหวังสองไม้เท้า Two of Wands ความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคุณครั้งนี้ไม่ว่าจะคบหากันในฐานะอะไรก็แล้วแต่จะนำพาความสุขความเจริญมาให้ซึ่งกันและกันพากันไปเจริญเติบโตพากันไปก้าวหน้าคาดหวังความสำเร็จร่วมกันได้รับไว้เลยนะครับโอเคดีงามไปกันต่อ ขอให้ไพ่ใบถัดไปออกมาอย่างแม่นยำนะครับไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่ วันนี้ดีแล้วล่ะดีตั้งแต่ The Sun ตั้งแต่3ถ้วยละแต่เราอยากจะเพิ่มเติมอีกสักนิด confirm อีกสักหน่อย โอ้โหอัศวินดาบไม่ธรรมดามีทั้งอัศวินดาบอัศวินถ้วยวันนี้เอายังไงดีล่ะเนี่ยไม่ธรรมดาผมตีความ2อย่างนะอย่างแรกอาจจะมีคนชอบคุณมากกว่า1คนมี2พลังงานขึ้นไปที่จะเข้ามาจีบคุณอย่างจู่โจมคนหนึ่งแล้วมาอย่างค่อยเป็นค่อยไป1คนหรือถ้าตีความอีกอย่างได้ว่า2พลังงานนี้คือคนเดียวกันที่มี2บุคลิกดังกล่าวเขาวางตัวเป็นไม่2บุคลิกไม่ใช่ไม่ดีนะแต่หมายความว่าเขาจะวางตัวเรื่องงานอย่างหนึ่งวางตัวเรื่องส่วนตัวอย่างหนึ่งรู้จักกาลเทศะอะไรแบบนี้แล้วก็ตีความได้อีกอย่างด้วยว่าความสัมพันธ์ใหม่ครั้งนี้จะเข้ามาจู่โจมคุณอย่างรวดเร็วเขาจะมาจีบคุณอย่างรวดเร็วเลยแหละทันใจเลยแหละประมาณนี้นะครับมาดีแน่นอนคุณไม่ต้องกลัวนะครับ พลังงานมาขนาดนี้แล้วก็นายขอ confirm เพิ่มหน่อยสิ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ลุ้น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 ไปด้วยกันพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆย้ำเลยว่าให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามไพ่ที่ดีสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ นี่บอกแล้วถ้าใครกดข้ามมาเสียดายแทนเลยไพ่ที่ดีสามารถออกมาได้ทุกเมื่อผมพูดผิดซะที่ไหนพูดไม่นันขาดคำสองถ้วย Two of Cups ไพ่เนื้อคู่ออกมาแล้วไม่ต้องเปิดแล้วมั้งเนี่ยเนื้อคู่มาแน่นอนคนที่จะมาจีบคุณในลำดับถัดไปนี้นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปนะถ้าใครมาทำดีกับคุณขอให้เชื่อมั่นไว้เลยว่าเขามาดีเขาจริงใจตราบใดที่เขาไม่ได้มาขอผลประโยชน์ใดๆจากคุณไม่ได้มาหลอกลวงคุณนะให้มองในแง่ดีไว้ก่อนเลยไม่ว่าคุณจะเจอประสบการณ์เลวร้ายใดๆมาบ้างคนเราไม่ได้ดีทุกคนแล้วก็ไม่ได้ร้ายทุกคนถ้าคุณเคยเจอประสบการณ์ไม่ดีมาลองเปิดใจกับคนใหม่ๆความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคุณครั้งนี้มีโอกาสเป็นเนื้อคู่สูงมากไพ่สองถ้วย Two of Cups ไพ่เนื้อคู่ไม่ได้ออกบ่อยๆใบนี้คนที่คาดหวังเรื่องความรักได้คู่แน่นอนส่วนท่านที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักใบนี้ยังตีความได้ว่าคนที่เข้ามาจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีรับไว้เลยนะครับโอ้โหถ้าไม่ต้องเปิดละแต่อ่ะขออีกสักใบนะ confirm หน่อยสิ จะเป็นยังไงต่อไป สองถ้วยก็แล้ว The Sun ก็แล้วโอ้โหอัศวินถ้วยก็แล้วใบอื่นๆก็แล้วความยินดีปรีดาเต็มเปี่ยมวันนี้ขออีกสักใบ confirm สิ The Star ไม่ต้องเปิดเพิ่มละโอเค The Star มายืนยัน ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคุณนี่เจิดจรัสประกายเปล่งประกายแสงมากเอาความเป็น The Star ไม่ต้องพูดกันเยอะนะความเป็น The Star นี่ก็คือการเยียวยาหัวใจได้อย่างหนึ่งถ้าคุณเคยเจ็บปวดมาความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้จะเข้ามาเยียวยาหัวใจคุณแต่ถ้าคุณไม่ได้เจ็บปวดอย่างใดใช้ชีวิตสุขสบายดีแปลว่าคนคนนี้จะมาเติมชีวิตคุณให้พากันไปเจริญรุ่งเรืองชื่อเสียงเกียรติยศทุกอย่างและคู่ของคุณจะเป็นคู่ที่น่ารักมากในสายตาผู้คนใครเห็นใครก็ชื่นชมว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันอย่างยิ่งเลยแบบนี้ประมาณนี้นะครับรับไว้เลยนะโอเคคลิปยังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะมีการเปิดเพิ่ม1ใบตามธรรมเนียมส่งท้ายท้ายสุดของเรานะครับ ขอให้ไพ่ใบส่งท้ายท้ายสุดนี้สรุปเหตุการณ์ให้ทีว่านับจากนี้ไปวันนี้พรุ่งนี้คุณจะมีชีวิตที่ดำเนินไปในทิศทางใดหรือจะมีสิ่งใดเข้ามาหรือไพ่จะแนะนำอะไรขอ1ใบส่งท้ายนี้แนะนำทีนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับลุ้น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 กันใบส่งท้าย โอ้โห9เหรียญ Nine of Pentacles ยินดีด้วยใบนี้ตีความได้2อย่างหลักๆเลยชัดๆกับหัวข้อนี้อย่างแรกการเงินดีเยี่ยมไพ่เศรษฐีมาแล้ว9เหรียญมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์และความหมายที่2คือความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้ด้วยดีเติบโตไปด้วยกันพบกับความเจริญรุ่งเรืองด้วยกันความรักครั้งใหม่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้จะนำพาโชคดีมาสู่คุณอย่างแท้จริงรับไว้เลยนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ